นี่ผัดกะเพรา
พอดทำพอด
ผัดกะเพรา
อ้าวเครื่องใส่ อันนี้น้ำตาล อืม ไม่ได้ทาย
อืม
แป้งนัวเนี่ย ต้องเฮ็ดเข้มเนาะจ้ะ
อืม ทั้งรถที่ร้อยทั้งรถหยัง ยามมื้อเช้า
เอาใส่เบิ่ง
พอแล้วส้มตำสามสิบบาทนี่
อ่า อ่า มากินซื่อดอก
ยัน อืม
นิว
เป็นยายเซยเลาขายเนาะ
ก็ข่อยสิบ่ ก็ข่อยสิบ่มาเด็กน้อย
เอามาให้เฉพาะผู้มักนั่นแหล้ว
เอามาเขาก็บ่ค่อยใส่เด้บัดนี้
อืม
ผู้มักใส่บ่ค่อยมีผู้ใหญ่บ่ค่อยกินดอกอี เด็กน้อยก็กินกะเพรา
เป็นบางคนเนาะ
อืม
ข้อยก็คักอยู่เดะใส่
คักอยู่เป็นเป็นผู้มักเข้าน่ะ
ใส่หอมหัวใหญ่นำ
ใส่หอมหมูใหญ่แล้วมันสิหอมแล้วมันจะ
อืม
ออกหวาน คนบ่มักเค็ม
อืม
มีแต่คนตายเนาะ เอ้ยลิ้นก็เสียแล้ว
กะเพรา
ผัดกะเพรากะเพรา
กะเพราหมูสับ
เอาข้าวใส่แล้วจัดงามๆแล้วทายนะ
อืม
ใส่พริกอีกนะ ใส่พริกมันยังหมดนะ อ่า สุกมาก โอเค พอมัน ถ่ายแล้วบ่อ่ะ
อืมก็
ชัดหรือยัง เรียบร้อย
ซื้อผัดกะเพราเหรอเด้ มันว่าข้อยทันได้ซื้อ แซ่บ
พากันมาแต่ไส
อันนี้ข้าวเปียก ข้าวเปียก
เดี๋ยวสิเฮ็ดสวยๆให้
อืม พริก บาดนี้ก็ต้มข้าวเปียกพี่น้อง
อืม
สองอย่าง น้ำข้าวเปียก
เพิ่นก็ไปซื้อเอา
อันนี้บ่
เงินไผก็ เงินไม่คอม
ไก่ ไก่ เฮ็ดข้าวเปียก
บ่เราอันซื้อมาในงานบัดนี้เขาบ่เฮ็ดแล้วเรามาขายข้อยมีแต่ข้อยไปซื้อ
เออ
เหลือบ่
ข้าวเปียก
อืม
ข้าวเปียกมุกดาหาร
ก๋วยเตี๋ยวยวน
ก๋วยเตี๋ยวยวนบ่ก๋วยจั๊บยวนบ่แบบนี้
อืมก๋วยเขาเอิ้นก๋วยเตี๋ยวยวนอันนี้
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวยวนถ้าภาษาไทย
เออ แซ่บนะครับ
ใส่ไก่แล้วก็หมูสับ
เออ หมูสับ
อืม
ใส่หมูสับลงไป อืม
อืม
เส้น เส้นก็
เส้นเล็กอันนี้นะ
เส้นเล็กบ่
อืมเขาเรียกเส้นเล็ก
เส้นเล็กข้าวเปียกเนาะ
อ่าเดี๋ยวใส่เครื่องปรุงก่อนนะ
อืม
เป็นงานนะเว้ย
อืม
เป็นใจในเมืองวะ
อืม
อืมก๋วยเตี๋ยวอันร้านอันหมูกระทะ
พริก พริก เจียว
ไป หอมเจียว
ร้านไหน
อยู่สะพาน
โอ้สะพานไทยลาว
เอออีน้ำปิงปอง
บ่
ข้านซุ่มนี่นะ ซุ่มนี่ขี้ข้าน
อันนั้นน่ะ
สิพากันเอาตัวรอดติบัด
อืม
จักหัวเขาล่ะ
เปียกอันนี้ถุงหนึ่งบ่
จ้า
โอ้เฮ็ดทีละถุงเนาะ
เออสีละถุงน่ะเฮ็ดสองถุง
อืม
แยกบ่ได้เด้
อันนี้พริกไทยพริกไทย
อืม
พริกไทย
อ่า
นั่นแหละ อ้าวมาปรุงบาดนี้ อันนี้เห็นหน้าได้อันนี้นะ เอาปรุง
เห็นโลด
อืม
สิเผ็ดโพด กับพริกเผ็ดอยู่เด้ แม่นบ่คุณได้เครื่องปรุงอยู่พุ่นแน่น้องแคทอันนี้ข่อยไว้ฉุกเฉินนี่ซื่อ
อันนี้ อันนี้ ขี้ ขี้ขี้ creator คนดังอันนี้
ไว้กระเจ้า
นี่ผู้นี้
เออ ขาดลงเลย
creator คนดัง
มันบ่ปังขาดลงเลย
creator ซีรีส์บ่
บ่
อะ
มันบ่ปัง เอา